อันที่หนึ่งเนี่ยคือเยื่อหุ้มตาเรียกว่า cornea ใช่ไหม cornea เลขสอง คือตาขาวอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย
อือฮึ
ส่วนอันที่สามคือ retina ใช่ไหมก็คืออันนี้มันจะเป็นเยื่อบุอยู่ส่วนด้านท้ายของพื้นสีม่วงเนี่ย จะแบบ ดูยังไงดีดูตรงนี้จะเห็นแบบเป็นเยื่อบุทั้งหมดเลย
มันจะเป็นเยื่อขาวๆคลุมอยู่
สีขาวๆ อันที่สี่คือเลน
ลูกชิด
คือเป็นลูกชิดใสๆก็คืออันนี้
ลูกชิดนะลูกชิด
ส่วนอันที่ห้าคือ pupil
อันนี้สีม่วง
ก็ค
ไหนอ่ะ
ืออยู่ใต้ตาเลยเนี่ยเห็นไหมอ่ะไว้อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ใต้ลูกชิด <laughs>
เอออยู่ใต้ลูกชิด
อะไรนะอยู่ใต้ลูกชิดอ่ะ
เลขห้าก็คือ pupil เลขหกนะ เลขหกอยู่ตรงนี้ เลขหกคือ Iris
Iris
นี่
Iris คือม่านตา
คือ ด้านนอกคือด้านนอก ส่วนอันที่ เจ็ดใช่ไหมก็คือเขาจะบอกว่า tapetum ใช่ไหมก็คือมันจะสะท้อนแสง
สะท้อนแสงแวววาว
แวววาวเนี่ย
ราวไข่มุก
จะ ดำกว่า retina ส่วนอันที่แปดใช่ไหม แปดคือตรงนี้เป็นเยื่อหุ้มตรงนี้เขาเรียกว่าเยื่อหุ้มใช่ไหมเรียกว่า conjunctiva
ว่า
ส่วนอันที่เก้า คือหนังตาที่สามเนี่ย
ที่ดี
ก็คืออันนี้เลยก็คืออันเนี้ย
อือฮึ
ส่วนอันที่10คือเปลือกตา โอเค
ไปเร็วละ